Journey with Euro กับเรโก
ช่วง Journey with Euro สนับสนุนโดย ยูโร่เค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ World of Speed และนี่คือช่วง Journey with Euro กับเรโก ในทริปที่ผ่านมานะคะ เราพาทุกๆท่านมาพบกับเรื่องราวของญี่ปุ่นในเมืองไทยกันที่หมู่บ้านญี่ปุ่นอยุธยาค่ะ ซึ่งก็ได้เห็นความแน่นแฟ้นของความสัมพันธ์ของไทยและญี่ปุ่นยาวนานเลยนะคะ ผ่านการค้าขายทางเรือเดินสมุทรค่ะ ความสวยงามภายในพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านญี่ปุ่นที่จำลองเอาสวนญี่ปุ่น และศาลเจ้าแบบญี่ปุ่น เพื่อให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสถึงความสงบร่มเย็นในแบบเซนขณะเดียวกันได้รู้จักกับชาวญี่ปุ่นที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ราชสำนักกรุงศรีอยุธยา และในทริปนี้เลโกยังคงเดินทางด้วย Hilux Revo D Rocco พร้อมชุดแต่ง Modellista ที่มากับช่วงล่าง Superflex Suspension ให้ความรู้สึกนุ่มสบายเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยม จะขับใกล้หรือไกลก็สบายปลอดภัย Hilux Revo D Rocco Modellista Trend Leader on the road ผู้นำเทรนด์ทุกเส้นทาง และก่อนจะปิดทริปนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าห้ามพลาด เพราะว่าพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านญี่ปุ่นนั้นไม่ได้มีเพียงแต่การจัดนิทรรศการที่เปิดให้เข้าชมได้ทุกวัน แต่ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจซึ่งจะจัดขึ้นทุกปีด้วยเช่นกัน จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกที่น่าสนใจจะเป็นกิจกรรมเมษาพาชมดอกซากุระฮานามิ Festival at Japanese Village ซึ่งในปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาเย็นถึงค่ำ เพราะว่านอกจากบรรยากาศจะสวยงามแล้ว ยังมีการเปิดพื้นที่ให้ฟู้ดทรัคเข้ามาเปิดร้าน และมีพื้นที่ริมน้ำที่ให้นักท่องเที่ยวได้มาชมความงามของแม่น้ำเจ้าพระยาในยามพระอาทิตย์ตกดินได้อีกด้วยค่ะ หลังจากเดือนเมษายนแล้ว ในเดือนกรกฎาคมของทุกปี ทางพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านญี่ปุ่นจะจัดงานเทศกาลทานาบาตะหรือเทศกาลขอพรจากดวงดาว ที่คนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าเป็นวันแห่งความรักบนทางช้างเผือก วันที่ฮิโกโบชิหนุ่มเลี้ยงวัวและโอริฮิเมะเจ้าหญิงทอผ้า จะข้ามทางช้างเผือกมาพบกันปีละครั้ง ซึ่งในงานทางหมู่บ้านญี่ปุ่นจะจัดกิจกรรมเขียนขอพรผูกบนกิ่งไผ่ สอนวิธีการพับกระดาษโอริกามิ นักท่องเที่ยวสามารถเช่าชุดกิโมโน ยูกะตะสำหรับถ่ายรูปสวยๆในสวนญี่ปุ่น ที่ประดับตกแต่งด้วยต้นกิ่งไผ่ก็ได้ค่ะ นอกจากเทศกาลของชาวญี่ปุ่นแล้ว เทศกาลของคนไทยอย่างงานลอยกระทงก็ถือว่าเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมที่กลมกลืนเป็นอย่างยิ่งค่ะ ด้วยสถานที่และบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา การจัดกิจกรรมลอยกระทงจึงไปกันด้วยดีกับสถานที่และนักท่องเที่ยวค่ะงานลอยกระทงที่คนไทยมีความเชื่อว่าเป็นการขอขมาพระแม่คงคา และเป็นการปลดปล่อยความทุกข์ลงแม่น้ำ ท่ามกลางบรรยากาศหมู่บ้านญี่ปุ่นนั้น ทำให้ผู้มาเยือนได้เก็บภาพความทรงจำที่สวยงามกลับไปค่ะ สำหรับที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะจะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจชมวิวริมแม่น้ำหาความรู้ในพิพิธภัณฑ์หรือว่ามานั่งทานอาหารที่คาเฟ่ก็ได้นะคะส่วนใครที่อยากมาลองร่วมงานกิจกรรมกันบ้างนะคะก็ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook ของพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านญี่ปุ่นกันได้เลยค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะจบทริปหมู่บ้านญี่ปุ่นกันแล้วคราวหน้าเรโกะจะพาไปพบกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่ไหนกันอีกก็ติดตามกันไว้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะกับ Journey with Euro กับเรโกะสวัสดีค่ะ